สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการตั้งค่าจอยเล่นเกม BleachBraveSouls ใน Steam นะครับ ย้ำนะครับใน Steam นะครับ จริงๆคือมีคนถามผมหลายครั้งเนาะว่า ใช้จอยเล่นบน Steam ทำยังไงนะครับ ผมก็เคยเขียนอธิบายไปแล้วในการตั้งค่าจอยในการเชื่อมจอยเล่นบน Steam นะครับ ผมเคยบอกไปหลายครั้งอยู่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนถามผมค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ล่าสุดก็มีคนบอกว่าให้ทำคลิปแยกไปเลยนะครับ ผมก็โอเค เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการตั้งค่าจอยแล้วกันว่า จะตั้งค่าจอยเล่นเกม BleachBraveSouls เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการเล่นในจอยของผมเนี่ยการใช้จอยเล่นเกม BleachBraveSouls ของผมเนี่ย เล่นผ่าน ระบบ Steam นะครับอ่าคือใช้โปรแกรม Steam เล่นผ่านนะครับ ไม่ได้ใช้ใน BlueStacks หรือว่าโปรแกรมที่มัน เรียกว่าโปรแกรมอะไรอะโปรแกรมจำลองมือถืออะนะครับอ่าผมไม่ได้เล่นผ่านพวกโปรแกรมนั้นนะครับ ผมใช้ใน Steam เพราะว่ามันจะได้เรื่องของรูปแล้วก็ frame rate ที่ดีกว่า นะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะตั้งค่าจอยกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเปิดเกม BleachBraveSouls ทิ้งไว้เนาะเอาเสียงดนตรีเกมเนี่ยเป็นเสียงประกอบไปแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยมาดูนี่ก่อนเลยนะครับโอ้ย อันนี้เรามาอยู่ในมิติพิศวงนะครับอ่ะเข้าไปใน Steam นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณคลิกที่ Steam นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาดู controller เนาะแล้วก็การตั้งค่า controller ทั่วไปนะครับ เขาจะมีหลายแบบเลยนี่นี่ครับเห็นไหมเขาจะมีหลายจอยเลยว่ารองรับจอยอะไรบ้างนะครับรองรับ กำหนดค่าของ PlayStation นะครับ หรือว่าจอยของ Xbox หรือว่าของ Switch ก็ได้นะครับ ซึ่งผมใช้จอย PlayStation นะ ผมใช้จอยของ พี เอส โฟร์ นะครับในการเล่นนะครับ ผมก็ติ๊กถูกอันนี้ไปนะครับ อ่าแล้วเราก็ กากบาทออกไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดกากบาทไป ตอนนี้นะครับมันยังไม่มีอ่า การตั้งค่า controller นะครับ เราต้องกดเปิดจอยก่อนนะครับ หลังจากเราทำขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนในการติ๊กเลือกว่าเราจะใช้จอยอะไรแล้วเนี่ย เราต้องกดเปิดจอยต่อนะครับ อ่ะ ผมก็จะกดเปิดจอยนะครับ อ่า จอยผมเข้าแล้วนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมาทันทีเลยนะครับ การกำหนดการตั้งค่า controller นะครับ อ่า การกำหนดค่า controller นะครับ คุณก็คลิกเข้าไปเลย ง่ายๆเลยครับ เนี่ยแค่เนี้ยคุณก็ไปเลือกเอานะครับ ว่าในปุ่มของคุณน่ะ คุณจะเปลี่ยนให้เป็นปุ่มอะไรนะครับ คุณสามารถไปเลือกได้เลยเนี่ย คุณคลิกเข้ามาได้เลย เห็นไหม แล้วคุณก็เลือกได้เลยนะครับ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะตั้งค่าแบบไหน นะครับ ง่ายมากนะครับเนี่ย คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาเป็นปุ่มอะไร นะครับ ก็ ผมเอาเป็น ปุ่ม A เนี่ยมันเป็นปุ่ม skill นะครับ skill หนึ่ง S คือ skill สอง D คือ skill สามนะครับผมก็เลยเอาเป็น X O D เอ้ย X O A นะครับ X O A นะครับส่วนสี่เหลี่ยมของผมเนี่ยเอาเป็น spacebar นะครับก็คือการโจมตีปกตินะครับพูดง่ายๆเวลาคุณจะตั้งค่าจอยอ่ะคุณไปลองเล่นในคีย์บอร์ดก่อนนะครับลองดูว่าแต่ละปุ่มมันทำอะไรได้บ้างนะครับคุณเปิดแผนผังนี้ดูแล้วคุณก็ดูว่าคีย์บอร์ดอ่ะในปุ่มเกม BleachBraveSouls มันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วคุณก็ไปปรับแต่งตามที่ชอบนะครับซึ่งผมปรับแต่งเป็นแบบนี้นะครับมันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะเอาเป็นการโจมตีปกติเป็นปุ่มสามเหลี่ยมเป็นปุ่ม X เป็นปุ่ม O ก็ได้แล้วแต่คุณคุณสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับอ่าปรับได้หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าจอยของผมนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดเชื่อมต่อจอยก่อนนะถึงจะมีการกำหนดค่า controller ขึ้นมาให้กดนะครับถ้าเกิดคุณไม่เปิดจอยเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับคุณต้องเปิดจอยก่อนด้วยนะครับพอตั้งค่าเสร็จก็ลองไป test ในเกมได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับประมาณนี้เป็นวิดีโอสั้นๆสอนการตั้งค่าจอยมันไม่ยากเย็นเลยนะครับลองไปปรับดูไปลองทำความเข้าใจกับมันดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆสรุปแค่นี้นะครับเพื่อที่จะไปใส่ไว้บนแสดงเพิ่มเติมนะครับเผื่อคนที่กำลังหาการตั้งค่าจอยนะครับก็ลองมาดูกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ